สวัสดีครับ อยู่กับ Digital Marketing Now Podcast นะครับ อยู่กับผมเบิ้ลณรงค์ยศครับ
ค่ะ และเม่มณีภูเก็ตก้องค่ะ ค่ะ แล้วก็จาก EP ที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการสร้าง Brand Awareness แล้วก็การทำ conversion campaign ก็มี inbox ใน Facebook ถามกันมาเยอะมากเลยค่ะพี่เบิร์นว่าเหมือนถ้าเขาอยากที่จะเริ่มทำ conversion เนี่ย เขาควรที่จะเริ่มกันยังไงดีคะ
โอเค อย่างที่บอกไปนะฮะ เรื่องของ conversion มันคือการ convert เนาะ จากสถานะหนึ่งเป็นอีกสถานะหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย การทำ conversion นะครับ ถ้าบอกว่าเริ่มต้นยังไงเนี่ยหนึ่งคือก็ต้องตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเจนก่อน เป้าหมายธุรกิจของเราอะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราอยากจะวัดเรื่องของ conversion ด้วยอะไรบ้างนะครับ
ซึ่ง conversion เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะของยอดขายอย่างเดียวถูกไหมคะพี่เบิร์น
ใช่กำลังจะบอกเลย คือเวลาคนพูดถึง conversion เนี่ย คนมักจะพูดคิดถึงเรื่องของยอดขายเป็นหลัก ซึ่งมันก็ใช่แหละ
ค่ะ
คือมันเป็น convert การ convert ที่ ตรงที่สุดกับการทำธุรกิจเนาะ การทำ marketing มันคือแปลงสภาพจาก กลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าจริงๆ ก็คือ เกิดยอดขายจริงๆ เกิดยอดเงินเข้ามาจริงๆ อันนั้นเป็น
ใช่
conversion ที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจตรงกัน นะครับแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าตั้ง
ใช่
objective เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ conversion อ่ะมันสามารถที่จะวัดผลอย่างอื่นนอกจากยอดขายได้ด้วย นะ เช่นถ้าเราเป็นร้านที่ต้องให้คนมา เยี่ยมชมหน้าร้าน
ค่ะ
หรือเราเป็นสมมุติเราเป็นโครงการ real estate สักโครงการหนึ่ง conversion มันอาจจะไม่ใช่แค่ว่า ปิด การขาย ห้องชุดหรือบ้านเดี่ยวของเราได้ถูกไหม conversion จากการทำ digital marketing มันอาจจะเป็น เรื่องของ ทำสื่อออกไปแคมเปญออกไปแล้วมีคนเดินมาที่หน้าไซต์หรือเดินมาที่หน้าร้าน แบบนั้นเนี่ยเราก็นับว่าเป็น conversion ได้ด้วยเหมือนกัน
คือมันเหมือนการตั้งเป้าจริงๆแล้วเป้าใหญ่สุดก็คือการแบบ convert เป็นรายได้ถูกไหมคะ แต่ว่าเราก็สามารถซอยย่อยให้เป็น conversion แบบเล็กๆ ก่อนที่จะ lead ไปถึงการปิดได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แบบนั้นก็ได้ครับต้องจริงๆต้องเรียนแบบนี้ว่าถ้าเราจะตั้ง conversion ด้วยยอดขายอ่ะเราจะต้องมีระบบในการ tracking ค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควร นั่นหมายถึงมันต้อง track ตั้งแต่ต้นว่าแคมเปญที่เราออกไปนะฮะเราใช้เงินเท่าไหร่ถูกไหมเราเข้าถึงคนเท่าไหร่แล้วมัน
ค่ะ
turn กลับไปเป็นยอดขายเนี่ยเท่าไหร่มันต้อง track ตั้งแต่ต้นจนจบทีนี้ถ้าเกิดว่า process ของเราหรือว่า process ในการที่ลูกค้าจะมาซื้อสินค้าของเรามันต้องผ่านหลายขั้นตอนเช่น เขาเห็น ad เขาเห็นโฆษณา นะฮะเขาเห็น brand awareness เราอะไรก็ตามเนี่ยบนสื่อออนไลน์เขาต้องมาที่หน้าร้านก่อนว่าเขาไม่สามารถซื้อออนไลน์ได้
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ไอการ track ระหว่างเรื่องของคนที่เห็นสื่อของเรามาที่หน้าร้านเนี่ยเราต้อง track ให้ได้ว่าจริงๆแล้วคนที่เดินมาที่หน้าร้านเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ เห็นสื่อของเราอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้ว นับจากคนที่เข้ามาที่หน้าร้านแล้วครับมัน turn กลายเป็นยอดขายเท่าไหร่อีก บางคนอาจจะแค่มาหน้าร้านแล้วก็ไม่ได้ซื้อถูกไหมมาดูเฉยๆก็ไม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
conversion แบบสุดท้ายที่เกิดยอดขาย ฉะนั้นมันก็ต้อง track ได้แต่ต้นจนจบ process ของมัน
อืม
ถูกไหมฮะ ทีนี้เมื่อกี้ที่เมย์บอกว่ามันคือซอยย่อยใช่ไหมมันก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีobjective campaign อื่นๆ objective ของทางธุรกิจอื่นๆ เช่น บางธุรกิจอาจจะต้องการ conversion คือต้องการให้คนมาลงทะเบียน ลงทะเบียนเข้างานอีเวนต์ ลงทะเบียนแลกรับส่วนลดหรือลงทะเบียนอะไรก็ได้ที่ลงทะเบียนทางออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
เราจะวัดว่าเป้าหมายของเรามันคือ conversion คือคนลงทะเบียนก็ได้ เนาะหรือถ้าเราเป็นแอปล่ะ เนาะเราอาจจะไม่ได้ขายสินค้าแต่เราขายแอปของเราต้องการให้คนมาใช้แอปของเราเยอะๆแบบเนี้ย
ค่ะ ดาวน์โหลดเยอะ
เออฉะนั้น conversion คือดาวน์โหลดเยอะๆถูกก็มีคนดาวน์โหลดเท่าไหร่นะครับ หรือแม้กระทั่ง จะวัดเรื่องของคนจำนวนคนที่ติดต่อเข้ามาก็ได้นะ คนที่โทรหา หรือคนที่ส่ง inbox เข้ามา message เข้ามา
ๆค่ะ
หรือว่าส่งผ่านไลน์เข้ามาแบบเนี้ย เราจะวัดอย่างนั้นก็ได้ว่าเป็น conversion แบบหนึ่งที่เราอยากจะวัดตาม objective ธุรกิจของเรา
ค่ะซึ่งสมมติว่าถ้ามองในมุมการซื้อโฆษณาใน Facebook Ad ก็คือต้องเลือกการ Objective เป็น Conversion ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ถ้าพูดถึง Facebook อย่างเดียวใช่ มันก็จะมี objective ที่เป็นเรื่องของ conversion นะฮะ ซึ่งมันจะต้องทำเรื่องของ tracking pixel เป็นต้นเนาะ เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดเป็นคนที่ซื้อของบนเว็บไซต์ออนไลน์ของเรา เว็บไซต์ e-commerce ของเราเนี่ยนะ เราก็ต้องติดไอตัวที่เขาเรียกว่า pixel เนี่ยเข้าไปใน
ค่ะ
หน้าเว็บไซต์ด้วย เพื่อมันที่จะได้ track ได้ว่าคนที่เห็นแคมเปญโฆษณาบน Facebook ของเราเนี่ยนะครับ มีกี่คนที่ turn มาเป็นยอดขายแล้ว
อืม
เป็นยอดขายกี่บาท มันก็จะช่วย convert ให้ว่า cost per conversion อ่ะเป็นเท่าไหร่นะเทียบกับเงินโฆษณาที่เราลง หรือเขาเรียกเป็น return on ad spend เท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับเป็นต้น
เหมือนเม่ที่เคยทำ ad พวก C Pass กับพวก Marketplace อันนั้นจะเห็นชัดเลยว่าแบบ
ใช่ใช่
add to cart เท่าไหร่หรือว่าเห็นแม้กระทั่งแบบลูกค้า add cart แต่ว่ายังไม่จ่ายเงินเท่านี้นะ
ใช่ใช่
เป็นมูลค่าเท่านี้แล้วก็จ่ายแล้วเท่าไหร่ต่อเดือนอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นเหมือนมีค่าแบบ สักตัวหนึ่งที่เป็นการชี้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้แบบ ROAS ใช่ไหมคะ
Return on ad spend อันนั้นแหละ
อ่าค่ะ
เนี่ยแหละ ใช่อย่างตัว CPAS หรือ Collaborative Ad ของ Facebook เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น conversion campaign 100%เลย แล้วมันก็จะ track ได้ในต้นจนจบ อย่างเงี้ยที่เมย์บอกมีคน add to cart กี่คน unit sold เท่าไหร่ ใช่ไหม
ค่ะ
cost per conversion เท่าไหร่ total sale จากแคมเปญนี้หรือ ad set ตัวนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเป็น SME ขายของออนไลน์สินค้าประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าอยากจะแบบทำ conversion แบบง่ายๆพี่เบิ้ลจะแนะนำยังไงดีคะ
ก็อย่างที่บอกคือต้องกลับไปดูเป้าหมายทางธุรกิจของเราก่อน อันที่เมื่อกี้ที่บอกว่าขายสินค้าเลยใช่ไหมสินค้าออนไลน์
ค่ะขายสินค้าก็น่าจะอยากได้ยอดแต่ว่าจะแบบ
ก็
tracking ยังไงให้เห็นหรือว่าการซื้อแบบ objective เป็น message มันก็พอแล้วไหมคะหรือว่ายังไงดีคะ
ครับ อันนี้เอาเป้าหมายใหญ่ก่อน เป้าหมายใหญ่คือต้องการจะทำ conversion campaign บนออนไลน์
อืม
แต่อาจจะยังไม่ระบุว่าเป็นแพลตฟอร์มไหนถูกไหมเป็น Facebook ก็ได้เป็น
ค่ะ
Google Ad ก็ได้ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเราไปดูที่เรื่องของ Search Ad ต้องการ track ว่าคนที่มา search สินค้าหรือหมวดหมู่สินค้าของเราแล้วเนี่ยนะครับมีกี่คนที่จะ turn เป็นยอดขาย มันก็สามารถทำได้เป็น conversion campaign ที่อยู่บนเรื่องของ Search Strategy Search Ad
อื
เนาะ Google Ad ใช่ไหมหรือเมื่อกี้บอก
ม
Facebook ก็อ่ะถ้าดีที่สุดนะ คือเราต้องมีเว็บไซต์ e-commerce ของเราเอง แล้วก็ติดเรื่อง Pixel แบบกี้ที่เล่าไป ก็คือมีโค้ดอยู่เนาะแล้วก็ track ได้ว่าแคมเปญที่เรา run ไปอ่ะมัน turn เป็นยอดขายเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มี
ใช่ ถ้าเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์แบบธรรมดาที่แบบหน้าเว็บไซต์เป็นเหมือน information ธรรมดาไม่ได้แบบ click to cart ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ ครับ โอเค ถ้าเป็น บาง SME อาจจะแบบว่าไม่ได้ทำระบบ e-commerce ของตัวเองถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ขายผ่าน e-marketplace
อืม
อาจจะขายผ่าน Line Ad
อ่าใช
หรือ
่
Facebook Inbox ถูกไหมฮะ
ใช่
อันเนี้ยก็อาจจะตั้ง conversion เป็นจำนวนคนที่ส่ง message เข้ามาก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากจะ track ไปจนถึงว่ามันกลายเป็นยอดขายเท่าไหร่ อันเนี้ยอาจจะต้องหา tool อย่างอื่นมาช่วยด้วยนะฮะ
ค่ะ
เช่นมันอาจจะต้อง track เพิ่มว่ามันมีคนเนี่ยทักเข้ามาใน inbox Facebook เท่านี้ แล้วก็มีคนทักเข้ามาใน Line Ad เท่านี้ และแต่ละช่องทางอ่ะ คนที่ซื้อสินค้าเรื่องจริงโอนเงินจริงๆเนี่ยสั่งสินค้าจริงๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ
นะแล้วเราก็จะ track ย้อนกลับไปได้
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่สามารถทำได้สิ่งที่บอกว่าทำเรื่องของ conversion campaign สำคัญที่สุดก็คือ การที่เราจะต้อง track ให้ได้จริง ๆ ว่ามันมีคนที่เห็นแคมเปญของเราเท่าไหร่ รับรู้แคมเปญของเราเท่าไหร่ แล้วกลายมาเป็นยอดขายเท่าไหร่ คือถ้าเราไม่สามารถที่จะ track แล้วก็ลิงก์สองเรื่องนี้ได้อะคือถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละ แต่สุดท้ายเราก็จะไม่รู้จริง ๆ แล้วว่าไอ้แคมเปญ conversion ที่เราทำอะมันคุ้มหรือไม่คุ้ม มันได้ผลหรือไม่ได้ผล
อืม
ถ้าเราไม่สามารถ track data เหล่านี้ได้
ซึ่งมันก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งของ SME ที่ในเรื่องของการ tracking ถูกไหมคะที่แบบส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้แบบเอา Data มาทำอะไรต่อขนาดนั้นหรือว่าแบบ
อืม
สามารถเอาจากแบบ Data จากเซลล์บ้างหน้าร้านหรืออะไรเงี้ยมารวมกันเพื่อทำการ
ครับ โอเค
tracking อะไรอย่างงี้
ถ้าแบบนี้แนะนำให้ดีที่สุดก็คือ คือเข้าใจแหละว่าทุกธุรกิจอ่ะจะต้องมีวิธีการ track ยอดขายถูกไหมเขาจะต้องมี
ค่ะ
tool อะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ต้องเป็นแบบ soft file อ่ะคงไม่ใช่แบบจด
Excel อะไรอย่างงี
Excel คงไม่ใช่แบบจดกระดาษเอาทุกอันว่าวันนี้มียอดขายมาเท่าไหร่ใช่ไหม
้ ค่ะ
คืออย่างน้อยอ่ะมี tool ตรงเนี้ยดีละแต่เราต้องหาวิธีที่จะเอา
ไปต่อยอดต่อ
ข้อมูลตรงเนี้ยใช่ข้อมูลการขายของเราเนี่ย
ค่ะ
ไปลิงก์กับ ตัวที่เป็นแคมเปญที่เรา on ไป
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหาวิธีที่จะลิงก์กันได้เนี่ยมันก็เรียกว่าสามารถที่จะ track conversion campaign ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
อื
นะครับ
มค่ะ
นะฮะ ประมาณนี้
ค่ะ
โอเคนะฮะเรื่องของ conversion campaign จะเริ่มยังไงทำยังไงนะฮะสำคัญที่สุดอย่างที่บอกก็คือการ track performance เนาะ track ได้ในต้นจนจบนะครับ
ใช่แล้วก็ objective ว่าอยากใช้ที่จะวัดผลทางด้านไหน
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคครับก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะคะ Digital Marketing Now ค่ะที่แฟนเพจใน Facebook ซึ่งเดี๋ยวต่อไปแล้วก็เราก็อาจจะมีโพลที่เหมือนอยากที่จะให้ทุกคนมาแชร์ว่าอยากที่จะให้เราพูดกันเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ใน PODCAST ค่ะ
โอเคฝากติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ